หลวงมันเป็นของกลางมันเป็นของรัฐบาลมันเป็นของของประเทศของชาติ
ค่ะ ค่ะ
มันให้แล้วมันแจกกันมันเอาไปแจกเลยทีนี้เห็นไหม
สบายเลย
ไอ้เฉพาะแค่ส่วนราชการแค่นี้มันก็มหาศาล
ค่ะ
เห็นมันไม่ไม่ต้องลงทุนเห็นไหม
อืม
ต่อจากนั้นยังมีงบประมาณอื่นๆอีก
ค่ะ
มันสอดแทรกเข้าไปอีก สอดแทรกเข้าไปอีก ในการทุ่มเข้าสู่การลงประชามติเห็นไหม
อืม
พวกเราก็ตามไม่ทันอยู่แล้ว
ค่ะ
นอกจากนั้น ผลประโยชน์ จากงบประมาณ ไม่ว่าจากการทุจริต ในเรื่องงบประมาณเปอร์เซ็นต์งบประมาณผู้รับเหมาก่อสร้างทั้งหลายได้งานทั้งหลายต่างๆมาเอาเต้ยกองกลางมา
อืม อืม
เพื่อ ลงเข้าสู่การลงประชามติเห็นไหม เงินหลวงที่มันทุจริต
อืม
เงินราษฎรนั่นแหละเงินหลวงเงินประชาชนที่มันทุจริตก็สามารถเอามาใส่ให้สู่การลงประชามติฝ่ายพวกเขาได้
ค่ะ เท่ากับเขาไม่ต้องลงเงินส่วนตัวเลย
ไม่ต้องควักจากกระเป๋าเท่าไหร่แล้วมิหนำซ้ำเงินในกระเป๋าของเขาก็พร้อมอีกต่างหาก
ใช่ ค่ะ
เพียงพออีกต่างหากและมากเกินกว่าที่พวกเราจะสู้เขาไหวเห็นไหม
อืม
เครื่องมืออุปกรณ์ทั้งหลายครบครัน
ค่ะ
โอกาสที่พี่น้องประชาชนจะไปลุกขึ้นต้านประชามติ ให้มันมีผล ชัยชนะเนี่ยนะ
อืม ไม่มีเลย
ยากมากที่พูดไม่ให้ท้อแท้
แต่ฟังแล้วท้อนะคะเนี่ย
ไม่ท้อ
ทำไมอะคะ
สู้ไหมก็ต้องสู้นั่นแหละแต่ว่า
เออ
เราก็หาช่องทางลู่ของประชาชน
ค่ะ
เดินลู่ของเรา
อืม
ด้วยเป็นไร
แต่ก็ต้องติดตามท่านการุณ
ด้วยเป็นไร
อืม
อย่าปล่อยทิ้งลู่ของประชาชนการเคลื่อนไหวของฝ่ายประชาชนว่าด้วยการ ให้ประชาชนมีสิทธิ์มีอำนาจ
อืม ก็ต้องฟังประชาชนเป็นคนพูด
ในประเทศนี้ ในประเทศนี้
อืม
อย่างเต็มที่ด้วย
ค่ะ
แล้วลู่ของประชาชนนี้ต้องแม่น ต้องแม่น
อืม
ต้องตรงต้องชัดว่าเป้าหมายคืออะไร
ค่ะ
หยุดนักการเมือง
ลู่นี้
หยุดระบบเลือกตั้งแบบนี้
ที่ท่านว่าจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
เออเออเออ
จะแก้ไขปัญหาผลผลิต
เออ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 
ทางการเกษตรตกต่ำ
เอออีกอีกเยอะอีกเยอะอีกรายรายการเนี่ย
จะแก้ไขปัญหาสังคม
เออเออเออ
การศึกษา
ใช่
และอีกจีปาถะ
อ่า
ได้ด้วยไหมคะ
ด้วยเลย
แก้ด้วยเลยเหรอ
ด้วยเลย
ค่ะ
เราเคยพูดหลายรอบหลายครั้งแล้วใช่ไหมว่า เรื่องเดียว ประเด็นเดียว
ค่ะ
ปัญหาเดียว
อืม
กลุ่มคนกลุ่มเดียว
ค่ะ
มันน้อย มันไม่พอ
อืม
มันไม่มากพอที่จะ สู้ให้ได้รับชัยชนะ
อืม ค่ะ
เอาแค่ปัญหาเดียวสมมติตัวอย่างปัญหาอะไรก็ได้
ค่ะ ผลผลิตพืชผลผลผลิตทางการเกษตรราคาตกต่ำ
ด้วยเหตุที่ประเด็นนี้เป็นประเด็นเดียวก็ตามแม้มี ผู้คนจำนวนมากก็ตาม
อืม
แต่ที่มีปัญหาของเราคืออะไรคือทุกฝ่ายทุกคนคอยแต่จะรับผลประโยชน์จากการต่อสู้
อืม
ไม่นำพาที่จะกระตือรือร้นเข้ามาร่วมขบวนการต่อสู้
ค่ะ
มีแต่จะนั่ง
อ๋อไม่ไม่ค้านค่ะท่านเขาบอกว่าก็ดูโทรทัศน์ เย้สู้สู้อยู่ไงท่านจะมาบอกว่าเขาไม่สู้ได้ยังไง
นั่นแหละนั่น นั่นแหละ นั่นแหละพลังมันจึงไม่พอไง
ไม่พอยังไงอะคะ
เพราะมันอยู่ที่บ้านไง
อ๋อ
ทำให้ฝ่ายปกครอง
อืม
ผู้มีอำนาจรัฐบอกได้ว่า มาพูดอะไร มีแค่ สามพัน คนเท่านั้นเอง มีแค่สามร้อยคนเท่านั้นเอง มันแค่นั้นมันจะไปมีพลังอะไรพอเห็นไหม
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น ปัญหาเดียวเรื่องเดียวกลุ่มเดียวจำนวนคนก็น้อย นอกจากนั้นไม่พอน้อยแล้วก็ยัง เอาตัวรอด
อืม
คอยเอาแต่ผลประโยชน์
ค่ะ
คอยให้แต่คนอื่นสู้คนอื่นทำ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจอยู่ที่บ้าน
อืม
เห็นไหมปัญหาของมันมีเยอะ
ค่ะ
ปัญหาเหล่านี้ต้องแก้ไหมต้องแก้ถ้าตราบใดที่แก้ปัญหาที่ว่านี้ไม่ได้ไม่มีทางชนะ
ก็ต้องแก้
ทางแก้มีไหม
อืม
มีวิธีการแก้มีไหมมี
อืม
แต่ต้องค่อยๆว่ากันเป็นลำดับลำดับไป
อืมมีรายละเอียด
เอาละทีนี้ ปัญหาเดียวเรื่องเดียวประเด็นเดียวกลุ่มคนเดียวไม่ชนะ
ค่ะ
แต่ถ้าปัญหาหลายปัญหา
อืม
ประเด็นหลายประเด็นเรื่องหลายเรื่องกลุ่มคนหลายกลุ่มค่อยๆรวมเข้ารวมเข้ารวมเข้าแล้วแก้ปัญหาเรื่องอยู่ที่บ้านดูทีวีคอยปรบมือคอยเอาผลประโยชน์ให้ตก
อ่ะ
ให้ตก
อืม
แก้ให้ตก
จำนวนมากด้วยนะจำนวนเนี้ย
ต้องแก้ให้ตกตรงนี้
ค่ะ
มันก็จะเกิดพลังผู้คนอันไพศาลมหาศาลเลย
อืม
แต่คุณต้องแก้ให้ตกนะ
อืม
นอนอยู่บ้านเนี่ยนะต้องแก้ให้ตกคอยปรบมือเนี่ยต้องแก้ให้ตก
ค่ะ
มีปัญหาไหมมี
หมายความว่าต้องดึงคนที่ให้กำลังใจ
อ่า อ่า
cheer up อยู่ที่บ้านเนี่ยออกมา
อ่า อ่า
ร่วมต่อสู้
ใช่
ออกมาร่วมต่อสู้ในที่นี้ไม่ใช่แค่ออกมาร่วมชุมนุม
อ่า
แต่ว่ามีรูปแบบอื่นๆ
มีมี
อื
ต้องมีต้องมีต้องทำต้องจัดการ
ม ค่ะ
ต้องมีหลายรูปแบบมีหลายกลวิธีมีหลายยุทธวิธี
อืม
โดยเฉพาะยุทธศาสตร์เอาเปิดนิดหนึ่งก็ได้ที่จริงก็พูดบ่อยเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ที่จริงยุทธศาสตร์นี้ก็ดู ดูเหมือนจะ ล้าสมัย
อ้าวเหรอคะ
แต่ก็ไม่ล้าสมัย
ยังใช้ได้อยู่
ใช้ได้
ยังไงคะท่าน
ผมเคยพูดอยู่หลายทีหลายรอบ เรื่องการต่อสู้ของจีน
ค่ะ
การปฏิวัติของจีน
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ของเขา
ค่ะ
เป็นการต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธ
อืม
แต่ของเราเปลี่ยน
เปลี่ยนยังไงคะท่าน
ไม่ได้ต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธ
อ่าแล้วใช้อะไรต่อสู้คะ
ยุทธศาสตร์ของเราใช้สันติวิธีมือเปล่าอหิงสา
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
เราเปลี่ยน เอาละ เราเปลี่ยน เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนเราจึงบอกว่าอย่างนี้ยิ่งต้องใช้กำลังคนที่มาก
อื
มากจริงๆ
ม ค่ะ
เพราะมันสู้ด้วยมือเปล่าไง
ค่ะ
แต่ของ พรรคคอมมิวนิสต์จีนเหมาเจ๋อตงนั้นใช้การต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธ
ค่ะ
เรามือเปล่าปราศจากอาวุธ
อืม
กลยุทธ์ตรงนี้เราจะต้องเมื่อยุทธศาสตร์เรากำหนดว่า เมื่อยุทธศาสตร์เรากำหนดว่าสู้ด้วยสองมือเปล่า
มือเปล่าอืม ค่ะ
แตกต่างจากการสู้ด้วยกำลังอาวุธด้วยความรุนแรง เมื่อยุทธศาสตร์เป็นอย่างนี้ กลยุทธ์จะต้องปรับปรุง
ค่ะ
เห็นไหม ยุทธศาสตร์ของเหมาเจ๋อตง ที่ปฏิวัติจีนก็คือ ใช้ชนบทล้อมเมืองแล้วเข้ายึดเมืองในที่สุด
หมายความว่ายังไงคะท่าน ใช้ชนบทล้อมเมือง
ต่อสู้ตั้งแต่อยู่ในเขตป่าเขา
อืมจากรอบนอกเข้ามาก่อนอืม
หลบซ่อนตัวจากรอบนอก อยู่ในชนบทนะ เคลื่อนไหวจรยุทธ์ให้การศึกษาประชาชนจัดตั้งประชาชนจนกระทั่งสร้างฐานที่มั่น จากหน่วยจรยุทธ์สร้างฐานที่มั่นขยายเขตฐานที่มั่นขยายเขตจรยุทธ์แล้วแวดล้อมด้วยชนบท โอบล้อมเข้ามาจากชนบทล้อมเข้ามา
อืมอืม อืม
ล้อมเข้ามาสร้างกำลังอาวุธขึ้นมา แล้วเข้ายึดเมืองในที่สุดปลด
ก็ใช้เวลานานไหมคะท่าน
โอ้ก็ใช้นาน
อืม
ใช้นานพอสมควร
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ว่าด้วยเรื่องชนบทล้อมเมือง
ค่ะ
แม้จะดูเหมือนล้าสมัย
อืม
ปรับปรุง ตกแต่งหน้าตาเขียนคิ้วทาปากอีกสักหน่อย
ค่ะ
ผมว่าก็ใช้ได้ ก็ใช้ได้
กับประเทศไทย
ก็ใช้ได้ ต่อสู้ด้วยอาวุธไม่ใช้แต่ใช้ด้วยสันติวิธี
อืม ค่ะ
เห็นไหม
อืม
ชนบทล้อมเมือง ปรับปรุงเล็กน้อยพอเหมาะพอควรใช้ได้
จริงๆก็ไม่อยากขัดแต่สงสัยนิดนึงค่ะท่าน เมื่อสักครู่ท่านก็บอกว่ามันใช้เวลาในระดับหนึ่งแต่ประเทศไทยที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
อ่า อ่า เงื่อนไขของ
สุดๆแล้ว
เงื่อนไขของประเทศไทยถูกต้อง
อืม
ปัญหาของชาติ ปัญหาของประชาชน
ค่ะ
ปัญหาของประเทศรุมเร้าอยู่ในแผ่นดินนี้มากเพียงพอ มากเพียงพอเหลือเฟือเหลือเพียงเหลือเพียง
อื ม หมายความว่า
ผู้บริหารจัดการในเรื่องของการต่อสู้
อื
ต้องสันทัดในการเป็นผู้บริหารจัดการปัญหาเหล่านี้ให้ดี
ม
ปรับปรุงให้ดีแล้วกำหนดยุทธศาสตร์กำหนดเป้าหมายให้ดีแล้วให้ตรงแล้วให้ชัดแล้วนะก็กำหนดยุทธศาสตร์ให้ดี
ค่ะ
ซึ่งยุทธศาสตร์มันก็ควรจะกำหนดได้เพราะยุทธศาสตร์นี้เปิดเผย
ค่ะหมายความว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งอย่างเนี่ยสุกงอมหมดแล้ว
พอ
เต็มที่สุดๆแล้ว
พอจน
อืม
จนพอจนสามารถ ใช้การได้เลย
ค่ะ เหลืออย่างเดียว
ใช่ไหม ชนบทล้อมเมืองปรับปรุงตกแต่งนิดหน่อยก็ใช้การได้แล้วยึดเมืองในที่สุด
อืม ค่ะ
เราก็ผมก็เคยพูดบ่อยครั้ง เหมาเจ๋อตงใช้ตอนตีฝ่าวงล้อม
ค่ะ
เพื่อปลดปล่อยประเทศจีนพรรคคอมมิวนิสต์จีนโดยการนำของท่านประธานเหมาเจ๋อตงเนี่ยนะ เดินทัพทางไกล สองหมื่นห้าพัน ลี้
อืม
เดินทัพทางไกล สองหมื่นห้าพัน ลี้ กลยุทธ์นี้ ปรับปรุงให้พอเหมาะพอควร
ค่ะ
ก็ใช้ได้
อืม
ก็ใช้ได้
กับประเทศไทยเนี่ยแหละ
ประเทศไทยนี่แหละ
อืม
กลยุทธ์นี้ปรับปรุงให้พอเหมาะพอควรก็ใช้ได้
ค่ะ นั่นทิ้งเอาไว้ที่ตรงนี้นะคะท่าน
ฮะเอางั้นเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาฟังท่านผู้ชม
อืม
มาร่วมดึงออกมานะคะว่าท่านผู้ชมจะมีความคิดเห็นยังไงในการที่จะแก้ปัญหา ส่วนถ้าอยากจะทราบรายละเอียดก็ต้องติดตามท่านการุณต่อไป รวมไปถึงอาทิตย์หน้านะคะ ก็ท่านท่านการุณก็จะมาร่วมรายการเหมือนเดิม แล้วก็จะมาให้รายละเอียดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ตอนนี้ก็อาจจะขัดใจท่านผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงนะคะ
เอางั้นเหรอ
แต่ว่าต้องติดตามค่ะ เพราะว่าเรื่องที่เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองอย่างที่ท่านการุณบอกนะคะว่าการที่ประเทศไทยประเทศชาติจะแก้ไขปัญหาได้ก็จะต้องร่วมด้วยช่วยกันของคนไทยทั้งชาติค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ ท่านผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง พิมพ์ สิบสาม เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ และทางโทรศัพท์ค่ะที่หมายเลข ศูนย์สองเก้าหกศูนย์สองหนึ่งสามสาม และ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์สองหนึ่งสามสี่ เดี๋ยวกลับมาแสดงความคิดเห็นร่วมกันค่ะ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ ท่านผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นได้สองช่องทางนะคะ คือทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ และทางโทรศัพท์ที่หมายเลข ศูนย์สองเก้าหกศูนย์สองหนึ่งสามสาม และ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์สองหนึ่งสามสี่ ค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองโทรเข้ามาได้เลยนะคะ สายเข้าแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณประชาครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า สวัสดีครับสวกรุณใจงามครับ
ครับผม
จากจังหวัดแพร่นะครับ
ค่ะ
ว่ายังไง
เออผมว่าไอการแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่แก้รัฐธรรมนูญนี่นะ มันเป็นเป้าลวงของรัฐบาล ความจริงมันไม่ทำหรอกครับ เพราะอะไรเวลานี้นางปูนก็ตกหล่มอ่าเสวยอำนาจมีความสุขแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ยิ่งเฉลิมยิ่งแล้วเลยไม่ต้องการให้ทักษิณกลับมาใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าแก้รัฐธรรมนูญได้ทักษิณหมด หมดคดีเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องเดินมาอย่างเข้ากลับมาอย่างอย่างเท่ๆใช่ไหมไอ้พวกนี้หมดอำนาจแล้วแล้วมันจะยอมเหรอครับสู้มันเสวยสุขปีละแสนล้านแสนล้านดีกว่าไปทำมาค้าขายอะไรอีกครับอันนี้มันหลอกประชาชนให้ให้เราไขว้เขวใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ผมคิดของผมไปอีกทางหนึ่งนะครับใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เออแต่ถ้าพูดถึงว่า ถ้าจะเอาไปจริงๆนี่ผมอยากจะเสนอเออเอาเรื่องพลังงาน นะ
อืม
เป็นอีกจุดหนึ่งเป็นข้อต่อรองเลย
ค่ะ
ว่าเอ่อที่ทางพันธมิตรเขาจะเสนอร่างแก้ไขพรบพลังงานฉบับที่เจ็ดนี่นะ ยกขึ้นมาเลยตั้งข้อแม้ไว้ว่าแต่ว่าก่อนเอ่อพอเสนอเข้าสภาเสร็จเรียบร้อยเราอย่าไปเอาแค่สองหมื่น ใช่ไหมที่ว่ารับรองกฎหมายนี่นะ เอามาสักห้าล้านสิบล้านนะหาให้ได้ห้าล้านสิบล้าน คือเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้ถ้าแก้กฎหมายพลังงานนี้ได้นี่ประชาชนทุกคนใช่ไหมครับไม่ว่าจะสีอะไรสีไหนทั้งนั้นได้ผลประโยชน์ร่วมกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
จากสี่สิบสาม สี่สิบสี่เหลือสิบเก้าบาทนี่มันยังเหลือเงินในกระเป๋าอีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ เนี่ยมันได้ผลประโยชน์ทั่วกันทั้งประเทศ ซึ่ง เอ่อถ้าคนมีความฉลาดสักนิดเขาจะเห็นว่าเออเป็นเรื่องดีผลประโยชน์ได้ทั่วกันเสมอกันใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าแก้รัฐธรรมนูญนี่มันยังมันยังมันยังไม่มันยังไกลตัวหรือที่ว่าไปอ้างว่าเออจาบจ้วงในหลวงทุจริตอันนี้ประชาชน
ค่ะ
รากหญ้าเขาไม่สนใจนะแต่ถ้าเอาเรื่องพลังงานนี่
ค่ะ
สมมติว่าเสนอเข้าเข้าสภานะ
ค่ะสะดวกนิดนึงนะคะมีสายรอ
ระดมคนเลยอย่าสมมติถ้าเรามีสมาชิกสักสิบล้านไม่ต้องเอามากขอสักล้านหนึ่งนะครับแล้วไปตั้ง
ค่ะ
ตั้งคำถามว่ารัฐบาลเอ่อพรรคการเมืองไหนจะสนับสนุนไหมถ้าไม่สนับสนุนไม่ต้องเลือกมันตลอดตลอดชาติให้มันให้มันตายด้านไปเลยนะหรือถ้าหากว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อพรรคการเมืองทุกพรรครวมหัวกันเอ่อไม่สนับสนุนเอ่อพรบนี้ให้ตกไปนี่ก็เราเชิญ เอ่อพี่น้องสมาชิกเราสักล้านคนไปเยี่ยมดูซิว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะใช่ไหมครับ
ท่าน ท่านครับ
เนี่ย อันนี้เป็นประเด็นเล็กๆที่ว่า
เอาละครับเอาอย่างนี้อย่างนี้อ่ย่างนี้
เอ อจะเอาเป็นข้อ